เป็นปัญหาของพระภิกษุที่มาอยู่ด้วยกันว่า
พูดดังๆหน่อยพูดดังๆหน่อย
เกี่ยวกับการที่เราได้มาอยู่ในที่วิเวกอย่างนี้เนี่ย ซึ่งเป็นที่ที่สงบ แต่ความสงบเนี่ยถ้าเราไม่รู้ถึงคุณค่าของมันว่าเราจะทำอย่างไรกับความสงบเนี่ย ก็อยากจะให้ท่านอาจารย์แนะนำว่าเราจะทำตนอย่างไรเราจะศึกษาอย่างไรในความสงบ ในที่วิเวกหรือที่ที่มันเป็นธรรมชาติ
คำถามนี้ <laughs> มันควรจะ ตอบได้มาก่อนแล้ว อย่างน้อยก็รู้สึกว่าทำไมจึง เร่มาหาความสงบแล้ว แต่เมื่อถามแล้วก็ ตอบก็ได้ คำว่าความสงบนี่ มันก็เป็นคำ พิเศษสูงสุด อยู่คำหนึ่งแล้ว และเป็น คำที่มีความหมายครอบคลุมกว้างขวาง เพราะว่าไอ้จุดหมายปลายทางของเราก็ต้องการความสงบ อย่างยิ่งคือพระนิพพาน เมื่อพูดถึงที่สงบสถานที่สงบ ก็เป็นความหมายในขั้นต้นๆ เพื่อให้มันเกิดความสงบ ได้โดยง่ายในทางร่างกาย ถ้าร่างกายสงบปกติแล้วมันก็เกิดจิตที่สงบ ได้โดยง่าย คือทำจิตให้สงบได้โดยง่าย เมื่อจิตมันสงบแล้ว ก็ทำให้เกิดปัญญาเห็นแจ้ง ประจักษ์ ในธรรมะส่วนลึกหรือปัญหาส่วนลึกได้ คนแต่โบราณการดึกดำบรรพ์มาแล้วเขาก็ได้ใช้วิธีนี้ ฉะนั้นเขาจึงออกไปหาที่สงบ เพื่อเตรียมให้ความสงบทางกายทางจิต กระทั่งทางความคิดความนึก จึง มีผลปรากฏขึ้นมาว่า พระศาสดาแห่งศาสนาทุกศาสนา ได้ตรัสรู้ธรรมะที่สำเร็จความเป็นพระศาสดานั้น ในที่สงบ ทั้งนั้นเลย ไม่มีพระศาสดาองค์ไหนได้ตรัสรู้ ในที่ที่ แออัดจอแจวุ่นวาย เพราะว่าที่ สถานที่สงบช่วยให้กายสงบกายสงบช่วยจิตสงบจิตสงบช่วยให้ เกิดความรู้แจ้งในเรื่องของความสงบจนถึงที่สุด มีของแถมพกอีกอย่างหนึ่ง คุณอยากจะบอกเสียเลยว่า ความสงบ นี่ เป็นที่พักผ่อน ของวิญญาณ อันดิ้นรน ผมไปอ่านพบมาจากไหนก็ไม่รู้ ผมเห็นด้วยทันทีก็เลยจำไว้ว่า Solitude is the resting place of the struggle soul ความสงบเป็นที่พักผ่อนแห่งวิญญาณอันดิ้นรน มันเป็นของมันโดยธรรมชาติไม่เชื่อก็ลองดู อย่างว่าที่นี่เป็นที่สงบพอเข้ามานั่งตรงนี้ มันก็จะเป็นการพักผ่อนแก่วิญญาณที่กำลังดิ้นรนทุรนทุราย ระส่ำระสายมาทีเดียว เพราะธรรมชาติอันสงบมันแวดล้อมไว้ มันไม่ยอมให้จิตปรุงแต่งไปในทางดิ้นรนวุ่นวาย นี่มันเป็นผลซะแล้วโดยไม่ต้องทำอะไรเห็นไหม ที่สงบมันเป็นที่ที่บังคับจิตให้หยุดให้สงบ โดยธรรมชาตินั่นใครจะมาหาที่สงบเพียงเพื่อ หยุดความกระวนกระวาย ของวิญญาณนั่นก็ยังได้ ไปไปมามามันก็มาเข้ารูปเดียวกันแหละ ก็มาสู่ที่สงบก็ได้กายวิเวก คือวิเวกทางกาย ก็ง่ายที่จะมีจิตวิเวก จิตตวิเวกวิเวกทางจิต นั่นก็ง่ายที่จะได้อุปธิวิเวก คือทำกิเลสให้มันหมดไป ให้มันสงบจากกิเลส นั้นถ้าพวกคุณรู้จักใช้ประโยชน์อันนี้อย่างที่ว่านี่ก็ได้ผลเกินค่า แต่ที่แล้วแล้วมารู้สึกว่า ยังไม่ได้ ยังมาเล่นหัวกันเสียโดยมาก นักเรียนนักศึกษาหนุ่มๆสาวๆยังมา ใช้ สถานที่นี้กระจู้กระจี้กันเสียมาสร้างความไม่สงบอย่างนี้ก็เคยมี ซึ่งไม่ตรงกับความประสงค์ อย่างยิ่ง เอาเป็นว่า พอมาสู่ที่อย่างนี้ก็ต้อง ทำตนให้ ใกล้ชิดกับ ธรรมชาติซึ่งมีความสงบ แล้วก็ใช้ความสงบ ให้เป็นประโยชน์ที่สุด ทั้งหมดนี้ก็จะพอแล้วมั้งที่จะ มองเห็นว่าการมาสู่ที่สงบอย่างนี้จะได้รับประโยชน์อะไร ถ้ายังมี ข้อข้องใจส่วนไหนก็ถามซักไซ้ได้ในประเด็นอันนี้แหละ ใครจะถามว่ายังไง
ครับ ผมอยากจะถามต่อว่า